<laughs> ถ้าคนดูในไลน์เนี่ย
ชื่อผมเทิร์สครับ
ทำไมเหรอ เดี๋ยวเข้ามา ไหนอ๋อแปะตามาดู
ส่องเลย
แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ
โคตรแรง ชื่อผมทัชครับ โคตรมัน
ได้เลยพี่ ผมจะเอารถ modern ที่ไม่ใช่ modern ไปพี่
อุ้ยฝนตกอ่ะ โคตรสวย
นี่รถ modern ที่ไม่ modern พี่
คันไปดูดิรถอะไรวะ เฮ้ย
ชอดู F16
มีจรวดด้วยเหรอ
ไม่มีปืนกลพี่ปืนกลกัน
ข้างๆนั่นอะไรอ่ะ
smoke พี่ไอ้ที่ยื่นออกมา
อ๋อ เอ้าหาเอ้ย
แต่มี heat นะ
ไม่มีฮีทอ่ะ
นี่เห็นไหม
มีแต่ลูกเจาะ
อันนี้รถสต็อกนะเนี่ยผมไม่มีอุปกรณ์ซ่อมด้วยนะประเด็นอ่ะมาดู
อ๋อ
เออคอนเซ็ปต์พี่คุณก็กระดาษเหมือนเดิมมาแล้วพี่
มันกระดาษมาเดิมมาแล้วนะ
ใช่แต่นี่แหละเห็นไหมเห็นเครื่องยนต์อ่ะ
เฮ้ยแรงจัง เครื่องอะไรอ่ะ
เครื่อง V12 อะไม่ใช่
เอ้ย เครื่อง 787B
เห็นแล้วก็จะเครื่อง V8
เครื่อง
แล้วพิ้วด้วยพี่ดูการเลี้ยวมันดิ
แน่นอน พี่ซุ่มละ ถ้าพี่ไปทันนะ
ได้เลยพี่
ทันไหมวะ คุ้มกันข้าด้วย ขึ้นแล้ว
อุตาชาญได้
ทันไหมวะ เร็วเข้า เร็วกว่านี้
แปลกๆครับพี่
เร็วกว่านี้ คิริโตะ โอเค พี่ขึ้นมาแล้ว มันจุดสูงสุด นี่ไงเจอแล้วหนึ่งคัน spot เลย
คือแบบเสียงคนไทยส่วนมากเขาชอบบ่นกันอ่ะ
spot เลย
แปลกดี แต่ในคอนเซ็ปต์ไทยเรา ต้องพูดบ่นๆแบบแนวแบบ คำเท่ๆนะ
สวย
ชอบอ่ะ
อย่าหันมานะ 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 เสียอย่างเดียวคันนี้มันไม่มีมุมกด
เนี่ย
โอ้เขาให้ ไอสัตว์ไม่แตกถอย <laughs> กูถอย ยิงไม่เข้า มันเห็นพี่แล้ว
เออมันผมเห็น
กรีดเลย มันเห็นแล้วมันยิงมาแล้ว ไม่โผล่แล้ว พี่ไม่โผล่แล้ว ทัช
ตา
มันเป็น Panther พี่ spot ให้แล้วนะ IS2 ฝากด้วย
พี่ปืนผมลูกแดงมันยิงไม่เข้าหรอกพี่ไม่ได้ลูกยิงเลย
ยิง Panther ไม่เข้าอ่ะ เสียดายว่ะ ด้านข้างนะ ยิงด้านข้างเลยนะ ยิงไม่เข้า ฉลับ
ตุยหนึ่งพี่
อ้าว IS2 โดนอะไรอ่ะ No
กระสุนเรียบร้อย เจ็ดหนึ่งตุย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 
สวย
reload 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 ยี่ชอบอ่ะ
spot อีกแล้วนะพี่ spot อีกแล้วอีกคันหนึ่งแล้วล่ะ
โอเคพี่
เสียดายรถพี่ไม่มีมุมกดแต่ก็
มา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  ตรงนี้ตรงนี้นี่
โอเคโอเค
ตุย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 สวยครับสวยสวยสวย
สวย ได้แค่ spot ก็พอละ อุ๊ย เครื่องยนต์พังเลยหาเลย
โอ้ยหยดน้ำเต็มจอมเลยพี่แม่ง
มันปูสโมกอะพี่มองไม่เห็น
โอเคผมกำลังเข้าตีเอ
ยิงแล้วรถถอยหลังด้วยว่ะงามไส้ละยิงต่อไม่ได้
ดันเข้าไปดันเข้าไปเหรอเขาชอบเลยอ่ะ
ใครมาแงนรถวะ <laughs> 1 บาท 1 บาทแลนแงนสักค
โอ้มติดต้นไม้น้องหน
ถ้าแซงไปก่อนนะรถผมช้า เฮ้ยจัด J1 G1
กำลังขึ้นพี่
G1 หันตูด
สวย
<laughs> กอกเข้าไปในเลย มันกำลังไปโคบบิด BTR แล้ว
เฮ้ยผมลืมแผนเอ้ยผมลืมเอาซีโร่มาเลยวะไม่ใช่โค้กนะหมายถึงเครื่องบิน
ของครบซีโร่ดีดนิ้วไม่ดัน
เสียงอยู่ใกล้อีกหนึ่ง
ไกลมากไกลมากโอเคเครื่องบินปล่อยจากตำแหน่งแล้วขอบคุณมาก thank you
เครื่องบินเครื่องบินเครื่องบิน
ไหนวะ เมื่อกี้เครื่องบินยิงกันไปไหนแล้ววะ อ๋อนี่มันจอดอยู่มันจอดอยู่มันจอดอยู่
ผมเจอ Panther ผมเจอเสือ ติดเกาะติดเกาะติดเกาะ ลูกเรือโดนยิง วิ่ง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 รอรอรอมันจิกกระสุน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 
ไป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 
ตุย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 
สวยงาม
รอนี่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 รอชอบไปรอ อุ้ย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 โดนรถปืนกลยิง Panther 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 พี่ตรงนั้น
โอเคโอเคโอเค รถพี่เป็นโยกอะโทษที
แล้วพี่ รอมันวิ่งขึ้นมาเป่ามันแน่ ยังไงมันวิ่งแล้ว
โอ้โหติดซากไอ้ เอ้า สวยสวยสวย เกือบไปแล้วเมื่อกี้พี่ยิงติดซากหาเอ้ย
บันโจ ไม่ได้เอาเครื่องบินญี่ปุ่นมานะไม่ได้เอาเครื่องบินญี่ปุ่นมานะรอดตัวไปนะพวกแมงหวี่แมงวัน
reload มาอีกป่ะ
รถเอพี่ผมไม่รอมันมาผมจะไปล่ามันถึงบ้านเลย
เดี๋ยวรถพี่ไปไม่ได้พี่ก็คือเชอร์แมนนี่แหละ <laughs> เจาะทีเดียวพี่นิ่งเลยนะ
ไม่ต้องห่วงพี่ผมก็เตรียมกลับลงแล้วเหลือ3คน คนโหลด1คนปืน1คนขับแค่นั้นเลย เจอรถเอมาแล้ว ไม่ค่อยวิ่ง เป็นรถเบาอ่ะไอ้รถผู้หลังคา
สวยเป่าหายเลยอะ
ถอยหลัง
พี่กำลังไปยิงตรงเอตรง เขาเรียกอะไรนะ ตรงพื้นที่นั้นด้านหน้า จะไปส่องแล้วกำลังไปกับทัช เอ้ยทัชอย่าจอดเดี๋ยวชน โอเคฮิตเข้าฮิตซ้ำสวย
สวยโอ้ บ้าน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 วัฟเฟิลวัฟเฟิล <coughs> เฮ้ย
อะไรอะ
ขวาว่ะบ้านทางเอทางริมน้ำ
โอเค โอเคเห็นคันหนึ่ง นาเซอร์อะไรนะ ชื่อมันอะ
วัฟเฟิลวัฟเฟิลพี่เขาเรียกกันว่าวัฟเฟิล
เรียบร้อย ยาดเก้าแน่เลยใช่ไหม เสียงปืนมันจำได้สนิทหูมาก เจอยาดเก้าคือเสียงมันแบบฟังแล้วแบบ เขาเรียกอะไรสนิทหูเลยปังปังจากอากาศ ด้านล่างเหรอครับครับโอเคครับผม รถอะไรวะ แพนเทอร์เหรอ Critical hit
สปอตนะพี่
สปฮะไอ้บ้าน11สปอร์ตไม่ได้
เอายิงปรับมาตรฐานเจาะเกาะชอบอ่ะ
อุ้ย
โน
ไม่ no มันมาเกิดใหม่ไอ้คันนั้นแหละ
เอ๊ะมองไม่เห็นเหรอ
ไอ้คันนั้นแหละที่มันเป่าพี่นิ่งเลย เฮ้ยนั่นสิ no ทัส
โน
เอ๊ะ no รถอะไรอะทัส
โดนจีพี่
อะไรอะแพนเทอร์ที
เธอจี
มันอยู่ในนั้นเหรอ
อุ้ยไอ้เชี่ยลืม
ดูคิวตัวเองเลยเล่นยิงฝุ่นแม่งมัน
ผมเป็นเด็กใหม่ครับผมเป็นจีจี้ครับผมเป็นจีจี้ครับอย่าว่าผมนะผมเป็นกากครับกากผมเล่นไม่เป็น
เฮ้ยเดี๋ยวนะเมื่อกี้พี่ยิงพื้นทำไมมันไปโดนไทเกอร์วะ
ลูกแรงระเบิดไงพี่แรงลูกฮิตมันมีแรงระเบิดส่งไปโดนอยู่แล้วพี่
มันกระเด้งไปโดนโอ้น่าสงสาร
เออ
พี่จำได้เลยพี่ยิงโดนพื้นจริงๆสาบานได้เลย
ชิ่งไงพี่ชิ่งพื้น ตอนนี้ที่34เจอแล้วเธอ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  เธอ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  ปรับปืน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 ยิงตาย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 ไอ้ตุยตุยแล้วตุยแล้ว
สวย ปืนแหละไทย60
ปืน90 มิลลิเมตรพี่ปืนใช่ปะวะ106ว่ะมันเป็นปืนไร้แรงสะท้อนพี่
โอ้โห ไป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  G โอเคครับ Panther G ลังนั้นเขา
แล้วดูรถผมดิเนี่ยอ่ะถ้าผมหันหน้าพี่อ่ะดูดิ
มองไม่เห็นเลยฮะเอ้ยเห็นก็รูอะไรไม่รู้รูมรณะ
เป่าที่กลับบ้านเอ้ยดูคิวตัวเองแล้วมันน่ากลัวเกินไป
10 คิวเลยเหรอ
ไม่ไม่ไม่พี่คิวเดียวคิวเดียวคิวเดียวพี่คิวเดียว
เลขศูนย์ไม่มีค่า
ใช่ใช่ใช่ แม่งแม่งเอ้ยจะได้นิวเคลียร์แล้วเหรอพี่ สนุกไปหน่อยขอโทษทีขอโทษทีสนุกเกิน
The best squad
ผมกากก็ผมกากก็แบบเลย ขอโทษทีแล้วมันเล่นเพลินมาโอ้ยไม่ตอนแรกตกใจนะผมคิดว่าปืนมันจะเป่าไม่เข้านะ <coughs> บุ๊บเดียวหลับเลยอ่ะ
นิ่ง โอ้ได้ 40,000 แล้วนะ
ไอ้ปืนไทย 61อ่ะ
ไอ้ ของเขาดีจริงๆ
ก็งั้นๆนะพี่
เฮ้ยโอ้โห
โอเคผมเอา T34 มา
โอ้โห ที่34ทีมนู้นไม่มีหรอกโอเคปลอดภัย
<chuckles>
วิธีนี้อะไรนาที29โอ้โหที่แกพาฉันมาเจออะไรโอ้โหถ้าโกรู้แล้วเอ็งแม่งเอาที34มา
ก็6.7ไม่ใช่เหรอพี่เขารักตรงรถอะ
โอ้ น่ากลัว
ไม่เป็นไรพี่ไอ้นั่นนรกกว่าพี่พี่ดูรถมาเลยนะ
อะไรวะเนี่ย
เออพี่ไปดูรถมาเลยพี่ พี่เห็นรถมันแล้วพี่แบบ
ท็อปมันเล่นง่ายจริงแต่ตายง่ายเกินโชคดีถ้าไม่งั้นก็ตุย
รถมัน
อะไรวะน่ะ
รถเกียร์หนึ่งอังกฤษพี่
น่าสงสาร
พี่ว่าพี่แย่แล้วแล้วพี่ดูมัน
บูลลี่มัน
เฮ้ยไม่เอาอย่าไปพี่เขา
เอ้า พี่ไม่ได้ค่าวิจัยแล้วมาทำไมวะเนี่ยเรา
ดูเป็นคนบูลลี่มัน
มันเริ่มไปแนวหน้าแล้วน่ะ
ไม่รู้พี่เจอมันโดนมันอยู่ได้ไม่กี่วิมันก็โดนตายเลยออกตุยเลยเป่าหายเลย
ทุกคนนิ่งไว้ที่ผมขอฉายแสง
ใช่ ผมขอฉายแสงไม้เดียวหมดโต๊ะ
ออกแล้วออกไปแล้วออกแล้วครับจังหวะนี้พีคออกไปแล้วเขาจะยังไงอุ้ยไอ้รถคันนี้ ป๊อป แม่งชิ่ง ไม่โดน นั่นไงกูว่าแล้วไม่ดันขาดคำโดนเป่าปิวเลย อุ้ยเฉียด เอาไหม เฮ้ยแม่งมีสองคัน โดน gunner commander พี่
ในบีเหรอ
เป่าโดน ใช่ใช่ใช่แต่ว่ามันไม่ตุย
พี่เข้าไปได้ไหม
โหลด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  ถ้าพี่คิดว่ารอดนะแม่งมีอยู่2-3 คันนะพี่
แล้วเอ้าแล้วเพื่อนเรามาจอดอยู่ตรงนี้ทำไม
มันรอพี่มันไม่กล้าเข้าไปไง
ไว้ใจเลย
สวย
เจอพี่ <laughs> มากระดวงมาวันนี้
ปี400ว่ะเราเจอ 7.7 เลย
ฮะ
บอลออกละไม่เล่นละไอ้เหี้ยคันเนี้ยพอเลย
คนอื่นทำสงครามส่วนที่ผมทะเลาะกับฉันวางของ
ไม่ไหวว่ะเกิน
ชะลอกับฉันมาก่อน เอย เสียงรถเหมือนมีรถอะไรจอดอยู่ข้างๆ
แคนนอนเบนซ์ที14ตูปืนแตกพี่
เอ้าโดนอะไรวะ
มันอยู่กันเป็นโหลเลยพี่ M48 อ่ะไม่กล้าเข้าเลยไม่ใจจริงอย่างที่ว่าแหละ
เอ้า มันไม่จอดทำไมวะน่ะโอ้โห มันเห็นศัตรูแล้วมันไม่ยิงไอ้บ้า
เกมมันจะปวดเองครับ 1.0
ใช่พี่ก็ผมบอกแล้วมันไม่ใจเลย ทีสี่ตุยแล้วพี่กระสุนผมเหลือ10 นัดผมเอามาน้อยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเครื่องยนต์เครื่องยนต์เครื่องยนต์
พี่ตุยแล้วแม่ง
ว่า
ได้ MC8 คันเมื่อกี้ยังไงดีมันปล่อยให้เขาเข้ามายิงพี่ได้ยังไง
มันเล่นไม่เป็นพี่ไอ้พวกนี้เล่นแล้วขี้กลัว
จะไปเอ้ยขวาเข้าเหรอเดี๋ยว
โอ้
ไหนวะ เมื่อกี้เห็นในแมปทางขวา
ผมไม่ยิงโดนคันนอนเบนซ์จากไหนวะ
คิดคอฮิตไปแล้วโอเคตัว
โอ้โหห้องนู้น
T44เลยเหรอวะโห แย่แล้ว <laughs> เละแล้ว
ใช่เละแล้วเราเละแล้วเละเละเพราะว่ารถหลักเรามันเล่นไม่เป็นเนี่ยแหละ
พี่ผมก็คุยแล้วจอดอยู่ในอาคารแท้ๆ
เออ จอดในอาคารยังไม่รอดเลยแม่งปล่อยเฮ้ยโอไทเกอร์2
มันค้ำไม่อยู่ไงพี่
เดี๋ยวเล่นด้วย
ไทเกอร์ 2โอเคได้เป่าเลย เป่าแบบตรงๆเลยหน้าแหกเลย
เซ็งอ่ะค้ำเล่นอะไร
คิตคอฮิต
เล่นไม่เป็นเลย ค้ำไม่เป็นเลย
เฮ้ย auto load ไอ้เหี้ย
อันนี้เรท6ธรรมดาเลยแต่ว่า อย่างว่าแหละเรามันทีมเรามันพลาดตรงนี้มันไม่ค้ำกันไม่ได้อะ
เดี๋ยวเล่นด้วย ครับผม6.7นะ
เครื่องบินเราตกเพราะว่า BTR ว่ะพี่
มังเก่าอ่ะ
ใช่ โลงไม้เคลื่อนที่จะเรียกว่าโลงอันนั้นไม่ได้พี่แต่มันจะปลิวเอาอีก
เฮ้ย
หน้าพี่
โอเคไปแดซีแล้วอ้าว
สวย อิสราเอลไม่มีปัญหาแล้วพี่ขอแค่ได้ยิงให้ตายไอ้ยิงให้โดน ยังไงก็เกือบตุยแหละไม่ก็สาหัสอ่ะหนึ่งนัด
อะไรอ่ะ
อะไรล่ะพี่
นั่นแหละรถอะไรอ่ะ
รถคันไหนอะ
เนี่ยมันจอดอยู่หน้าโตเต้ลอ่ะ
อ๋อ คันเดียวกับพี่เลย
โอเค
เฮ้ยไอ้นี่ นี่ไงเป่าเลย เดี๋ยวกูมีตีฮิตทำไมมันบอกกูเจาะเกาะ
<laughs>
เอานะเอานะมอดเขาเพิ่งทำก็ถือว่าดีนะ
ขวาเข้าขวาเข้า ทาโกะขวาเข้านะ
ทราบพี่มันอยู่ในช่องนี้
หวัดดีพี่
ไม่ขวาริมน้ำนะ สวัสดีพี่สวัสดีครับผมสวัสดีสิวัตร
6.7 อะไรไม่สำคัญถ้าคนขับเราเก่ง 1.1 ก็ยิงถล่มได้
ยังไงมาแล้วเนี่ย
แน่นอน ต้องอ่ะแต่มันไม่6.7ตอนนี้มันไปเป็น7.7
ใช่
แต่มันยิงปืนกลเล่นอยู่แหละริมน้ำเนี่ย เดี๋ยวไปดูก่อน
ข้ามมาเลย
ขอชะโงกหน้าไปดูหน่อย โอ้โห จอดเรียงหน้ากระดานเลยนะพวกมึง
ไป บอยแบนด์
จอด
อุ้ยอัศจรรย์
มันเห็นได้ไงวะ โอ้โห ไม่เอ้ยเอาอะไรไปดีวะ
โอ้ยไม่น่ายื่นขาออกไปเลย
เอาที่หายไปครึ่งคัน ก็ยิงมึงไปเหมือนกันแล้ววะ
RPT 34 เมกาจาก 6.7 เป็น 7.0
ฮะ เอาจริงดิทาโกะ
อะไรเหรอ
เขาบอกว่าทีเม34เมกามันกระโดดไป7.0
น่าจะอย่างนั้นแหละเพราะปืนมันแรงไงพี่ <coughs> ผมก็คิดอยู่เพราะว่า มันไม่เห็นโผล่ออกมาเลยอ่ะ
เดี๋ยวนะ
อย่างว่าแหละเนาะรถปืนแรง
โดนอัปเรตไปแล้วเหรอ
ไม่มัน6.7พี่แต่ว่ามันจะชอบดีดขึ้นไปเพราะปืนมันแรงไง
เมื่อกี้เนี่ยเขาบอกว่ามันอัปเรตไปแล้ว
ใช่มันอัปเดตตอนนี้เราอัปเดต
ไม่หมายถึงว่า
แต่เรทมันอะเท่าเดิม
เท่าเดิมใช่ไหม
ก็จริงเนี่ยเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูเนี่ย
โอเค
กูสามโก้ยังเอาไม่อยู่
กูสามโก้มาอยู่แล้วเมื่อกี้
อ้าวโทษดูผิด
เฮ้ยโหลดไป เฮ้ย โอ้โห ซูแซซู57ขอสักเม็ดเถอะ
ผมเข้าดิสละ
นี่ไงผมส่งไปละมัน6.7อยู่เหมือนเดิม แล้วมันจะดีดขึ้นไป 6.7
<laughs> เป่าหน้าหายเลย
แต่มันจะดีดไปเอ้ยมัน6.7แต่มันจะดีดไป 7.0ปืนมันแรงกันอย่างเงี้ยแหละ
ความข่าวดีแล้ว โอเคสิวัตรไปไหนมา เพิ่งตื่นเหรอ นี่สิวัตรอยู่กับเรามานานมากเลยนะ ทุกวันนี้
ใช่ล้อมเลย
ขับ F84 แล้ว
ใช่
F86 พี่
เอาเหรอ
เขา F86 แล้วเขาอัปเกรดแล้ว
เอ้ย ไม่ธรรมดานะ
มีแต่พี่ยังอยู่โรงเรือโบราณอยู่เลยพี่ พี่ยังไม่เปลี่ยนเครื่องเลยพี่ไปกับสีวัดไปเหรอพี่ rate ใกล้ๆสีวัดนี่ไม่นี่หว่าพี่มัน rate 7นี่หว่าไป8แล้วพี่
ตอนนี้ผมกำลัง เฮ้ย รถคันเบลเลอร์มองไม่เห็นหาย รถอะไรวะ
สิวัตมาเล่นไหม I need you สิวัต We want you
นี่แน่
<laughs> คำโปรโมทของพวกอเมริกา We want you
เราต้องการคุณ
เออ ยิงระเบิดพลาดอุ้ยมันยิงโดนแผ่นหางลิงหลัง สวยละ
เฮ้ย auto load auto load auto load มา
ตรงไหนพี่ mark เลย
หน้าพี่เลยวะ
ถ้าความทรงจำผมไม่เต็มผมคงถึง 7.0 แล้ว
อุ้ยตายเลยปั้นซ้ายไม่โดน
เฮ้ยระเบิดโดนพี่ เหี้ยเกือบ โอเคเพื่อนไม่โดนระเบิดเพื่อนแล้วใช่ไหม
ไม่เรื่องมันเอารถปืนกลยิงไม่เป็นไรมีเครื่องแอคแท็กโจมตีต่อพี่มาเคผมไปตี
โอเค
KA
โอ้
AD4 มาแล้วพี่ผมมีต่อโจมตีต่อ
เหี้ย เมื่อกี้ระเบิดต่อหน้าพี่พี่รอดได้ไงวะ ระเบิดมันไม่โดนเพื่อนใช่ไหมระเบิดจากเครื่องบิน
โดนดิพี่จะเป็นเดี๋ยวขี้เหรอ
โอ้าพี่ไม่โดนเลย
แสดงว่าพี่มีบุญเหรอ ไม่นำนะสีวัดแปลสาย F15 ไม่ก็สาย A10 อ่ะมันของดีสีวัดสองสายนั่นอ่ะ
T44 ก็ 6.7
F15E นะไม่ใช่ C C ไม่มันไม่ค่อย
อ๋อโอ๊ยระเบิด โอเค
ถ้ายุคก่อนอ่ะตัวโกงอยู่หรอกไอ
เพื่อน
F4 อ่ะ ยุคของมันอ่ะ <coughs> โกงแต่ตอนนี้ไม่อ่ะไอ F15C มัน อันนี้ก็ต้องไป F15C เล่น Crash ก่อนเขาจะเป็น Crash
เกมนี้สมจริงกว่าเพราะไม่มีหลอดเลือด
แพ้ยับเลย
ความจริงกว่าเพราะไม่มีหลอดเลือดอ่าใช่ฮะ
ถ้าจะซื้อลำนั้นนะรอ S18 เถอะสิวัตคุ้มกว่าเยอะเลย
อะไรวิ่งผ่านหน้าไปวะ แวบๆคิดไปเอง เฮ้ยไม่ใช่ โอ้มาดงมาเดอร์วิ่งผ่านหน้าไปหมด
แต่ว่าเรดาร์ F20 ก็คือเรดาร์ F18 อ่ะ
ใช่ มันคือตอนนี้ก็เล่นเล่น F5 ปึ้ง เอ้ยคันไหนวะที่มันขึ้นโชว์ F18 ฮะ
F18 มันขับแปลกๆ
นั่นแหละ ใจเย็น
ขับแปลกๆเหรอ